สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาชมสวนทุเรียนในวันที่ฝนตกหนักนะครับฝนตก น้ำแทบจะท่วมเลยทีเดียวกับทุเรียนหมอนทอง กำลังจะได้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่าเกิดว่าฝนตกมากตกเยอะครับ ช่วงนี้เป็นทุเรียนภาคใต้นะครับ เข้าสู่ช่วงมรสุม แล้วก็สิ่งที่ตามมาของ การที่ฝนตกเยอะตกมากปันนี้ครับคือ ทุเรียนเขาจะร่วงนะครับทุเรียนเขาจะร่วงเขาจะคั่วเขาจะแตก แล้วก็เลยทำยากนะครับทุเรียน ปีนี้เป็นทุเรียนที่ทำยากนะครับ สักเคยทำได้ประสบความสำเร็จได้ไข่ ถือว่าโชคดีมากดูน้ำนะครับน้ำท่วมเลย ตกอิ่มดินเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ทราบว่าภาคอื่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่า ฝนตกไหมทุเรียนได้ผลไหม ตอนนี้ตั้งแต่เริ่ม ทำทุเรียนนอกฤดูกาลนะครับ ฝนก็ตก ตกมากเลยทีเดียวครับ ตกไม่มีวันหยุดกับตก ตั้งแต่ช่วงที่ฝนตกแบบนี้มันจะเกิดโรคตามมาอีกหลายโรคครับ โรคใบติดมั่งโรค หลายๆอย่างนะครับเป็นท็อปบางอะไรบางก็ ดูแลยาก ใครทำทุเรียนช่วงนี้ได้ถือว่า ดวงดีนะครับ สิ่งที่ดีอย่างเดียวช่วงนี้คือไม่ต้องรดน้ำนะครับ ไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ดีของทุเรียนช่วงนี้เพราะว่า น้ำอิ่มดินกันเลย แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้ครับเพราะการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันต้องใช้ เป็นช่วงที่แรง ดูลูกนะครับ ก็บางทีก็อยู่ๆก็ล้นมา อยู่ๆลูกก็ร่วงลงมา เพราะสาเหตุจาก น้ำก็มาเกินในตอนนะครับ แล้วขั้วก็จะแตกนะครับขั้วก็จะราวที่ขั้วแล้วก็จะร่วง เสียได้ร่วงเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ดูน้ำนะครับ เข้าสู่ตอนสู่ลูกแบบ เต็มเลยแล้วก็ร่วงเอง ทุเรียนก็ฝนตกแบบนี้ยาเราก็ไม่ได้ฉีดเลยพอทำตาฉีดยาฝนก็ตกฉีดยาฝนก็ตกเนี่ยก็ผมก็หลากไส้ตังมาครับ เพราะการที่เราจะฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่าฉีดอาหารให้เขาเนี่ยครับมันมันต้องใช้แสงแดดด้วยครับพอฉีดเสร็จถึงฝนตกมันก็ไร้ขาซุ่น ซุ่นเปลืองยาเปล่าๆเพราะแต่ว่าเราฉีดยาไปแล้วยาฆ่าแมลงยารายาเพลี้ยไปแล้วนะครับก็ต้องใช้แสงแดดในการเผาไม้ให้เขานะครับให้เขาได้ยาได้เห็นผลนะครับแต่ถ้าฉีดไปแล้วฝนตก ผมคิดว่ามันก็ไร้ขาไร้ประโยชน์นะครับฉีดไปเปล่าๆนะครับ ก็เลยได้แต่ทำใจกับช่วงนี้ เนี่ยช่วงหน้าฝนมรสุมแล้วพยากรณ์อากาศก็เตือนบ่อยมากนะครับ ปีนี้ตั้งแต่เริ่มทุเรียนเริ่ม เริ่มหดน้ำนะครับเริ่มฉีดสารลงไปแล้วก็อยู่ได้สักประมาณสิบวันสิบกว่าวันนะครับ ฝนก็เริ่มตก ตกสามสี่วันแรงวันหนึ่งแรงสองวันประมาณนั้นเลยเราก็เลยทำไรไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเดียวมันก็กลายเป็นท็อปมันจะกลายเป็นอื่นๆแล้วนะครับ แต่ว่า กระสู้กับสู้กันพื้นที่อื่นๆไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ก็มีทุเรียนลงมาเนี่ยครับเป็นลงมาประมาณ สี่ห้าลูก ลูกเล็กๆกับตากับมัดได้ตอนนี้ว่าจะเอาออกจนครับแต่ว่าก็เสียดาย ในเมื่อทำมันมาแล้วทำออกมายากแล้วพูดว่า ออกไปก็เสียดายก็วายไปตาม เพราะนั้นแหละครับจะได้พ้นไม่ได้พ้นก็แล้วแต่ ส่วนที่ได้ก็ดีไปเนาะครับน้ำ และน้ำที่โคนก้อนนะครับไม่ต้องรดน้ำเลยช่วงนี้ครับ ฝนตกหมากปากใต้ตอนนี้ทุเรียนลำบาก ทุเรียนก็เป็นทุเรียนเป็นประเภทที่อ่อนแอนะครับเป็นพืชที่อ่อนแอมากครับถ้าน้ำท่วมโคนก็มากใบก็จะหลุดร่วงก็จะเลื่อง ใบก็จะตรอน้ำนะครับ แล้วลูกก็จะคั่วนี่จะแตกนะครับแล้วก็ไม่สมบูรณ์ไม่ได้กินอาหารโอ้ย ยุ่งยากมากครับไทยทำทุเรียนได้ช่วงนี้ถือว่าแข็งครับ ก็ผมกำลังพอแดดเริ่มออกสักวันนึงกำลังจะฉีดยาให้เขาตกมาแล้วแล้วครับก็เลยยังไม่ได้เก็บสายแป๊บเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นๆเขาเป็นอย่างไรบ้างครับทุเรียน ภาคอื่นๆเขาโอเคไหมทำได้ไหมถ้า พื้นที่ได้ ฝนแรงก็ถือว่าดวงดีไปนะครับ แต่ตอนนี้นครศรีธรรมราชตกมาก เนี่ยก็มีลงเรืออยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าพอที่จะได้กินไหม ก็เป็นไร่ลูกนะครับเป็นก็เป็นไร่รอยลูกนะครับแต่ว่าตอนนี้หลวงหลวงเยอะมากเลยครับ อย่างเรื่องไม่กี่ลูกแล้วเนี่ยลักษณะลูกก็ นอนจอมั่งบางลูกก็เป็นท็อปไปบางเพราะว่าฝนตก ทำได้ไม่ได้ทำใจอย่างเดียว อาหารเขาก็ไม่ได้กินเขาก็กินไปตามธรรมชาติครับ เหี่ยวไส้เอบีเราก็ ลำบากตอนนี้ ตอนนี้เอาใส่ได้ไปก้อนก็ได้ครับให้ว่าติดลูกได้ได้กินก็โอเคแล้วครับ บางส่วนล้นวันหนึ่งเป็นสิบสิบลูกนะครับ ชาวสวนทำใจลำบากแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปครับ มันหลุดร่วงมาเองไม่ว่าเราจะฉีดยาได้หรือว่าเราจะ ทำอะไรได้ไม่ได้หรอกพอช่วงนี้พอฝนมันตกทุกวันนะครับ ถ้าใส่ลงไปเราก็เปลืองตังค์เราใส่ปุ๋ยบำรุงมันก็ก็ไม่เต็มที่ ก็เลยชาวสวนเกษตรกรสวนเรียนปีนี้ เดือดร้อนมาก ดูน้ำเดี๋ยวก่อนตึ้งสิ่งที่ตามมาก็คือเชื้อโรคนะครับเนี่ยเป็นโรคเหมือนโรคใบติด โรคประมาณแบบนี้ราสนิมมีใบติดของผมเป็นโรคใบติดแล้วนะครับนั่นน่ะที่ห้อยดำๆอยู่นะครับ เนี่ยลักษณะของใบติดนะครับดูครับ จากใบที่เป็นสีเขียวก็กลายเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเซลล์ก็ถูกทำลายนะครับ และถึงเขาจะสักพักก็จะลามลุลามไปตอนอื่นแล้วก็ ใบก็จะร่วงอย่างเนี้ยแต่กิ่งเปล่าๆถ้าว่าอันตรายไหมอันตรายนะครับถ้าเราไวแบบนี้แต่เราก็ทำได้ไม่ได้ครับต้องรอฝนแรงอย่างเดียวเพราะผ่อนยาไปมันก็ผ่อนไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยเข้าไป เอาตามที่ได้แล้วถึงการลุ้นในฝนแรงเนี่ยครับเพราะว่าแรงซึ่งเราก็ต้องผ่อนยาทันทีนะครับ ผ่อนยาร้ายก็ทันทีครับพอใบเขาลุดหลวงแล้วก็จะเลือดแต่กิ่งการแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าว่าลุดหลวงเยอะๆมากๆนะทำมาตอนก็ตายได้นะครับทุเรียนครับ ตอนนี้เราทำได้ไม่ได้ครับ ดูไปก่อนว่าเขาลามไปถึงไหนแล้ว ได้แค่นั้นนะครับส่วนเพื่อนๆเขาเป็นได้บางก็คอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับว่าเออจ่ายยาตัวไหนดีหรือว่าทำแบบปั่นปลื้อดีครับเนี่ยดูกิ่งนี้ครับใบติดต่างกิ่งเลยครับ จะตัดตุ่มตอนนี้ก็เสี้ยวราเอิญมาแสกซ้อนลาวก็เลยต้องปล่อยไปตามธรรมชาติก่อน คอยว่ากันช่วงหน้าแรงแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดคอมเมนต์กดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยครับว่าพื้นที่อื่นๆก็มีปัญหาอะไรบ้างครับดูตอนนี้นะครับตอนนี้เป็น ลูกด็อกนะครับลูกใหญ่ลูกสามสี่โลนะครับเนี่ยก็ลุ้นอยู่ว่าแต่ละวันก็จะหลวงไม้ก็จะลุดไม้เพราะอาหารก็ไม่ได้กินเลยไม่ได้ฉีดยาบำรุงได้เลยนะครับ ผันปลื้อก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดคอมเมนต์กันมาได้นะครับ มีอะไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ